สวัสดีค่ะพี่น้องรายการพระคำนำสุขมาถึงท่านแล้วนะคะ เตรียมตัวก่อนตายเตรียมกายก่อนแต่งเตรียมน้ำก่อนแล้งเตรียมพระคำก่อนไปหวัน ไม่เป็นไปเห็นนรกสวรรค์มาแล้ว ต้อง ให้เร่งทำความดีก่อนไปหวันทุกชนชาติและพี่น้องนะคะ สิบนิ้วประนมบังคมอย่าไหว้ทั้งหญิงทั้งชายที่เมตตาแม่เพน นาเอ้ยวันนี้วันฮัดก็ปฏิบัติจิตใจให้สดใสบริสุทธิ์หยุดทำความชั่วให้กลัวพระเจ้าได้ข่าววันข่าววันนาเอ้ยว่าแม่เอ้ยได้ข่าววันข่าววันนาเอ้ยหยุดทำความชั่วทั้งปวงและได้เข้าหวันทุกคนถ้าทำความชั่วไม่เข้าหวันได้เลยทุกชนชาติและพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน มาอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาประกาศโรโฮโลโฟเรกเซ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่ในนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ ขอนำพี่น้องนมัสการพระเจ้าเฝ้าเดี่ยวทำเป็นประจำเพราะพระเจ้าให้ทำขอพระเจ้าเสด็จมาเป็นประธานในพิธีเถิดเพคะภารกิจจะได้ไม่ล่ม ผีมารซาตานไม่มีสิทธิ์มีส่วนในภารกิจของพระเจ้าอีกต่อไปเพคะขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกๆทุกคนที่ใจสัตย์ซื่อมือสะอาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกอภิญญาได้ที่หนึ่งทุกวันตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะประกาศโฮโลโฟเรกเซเรกเซ นะมาเฝ้าเดี่ยวตรงเวลาอย่างเงี้ยได้รับพระพรมากมายถึงลูกหลานเหลนหลนเลื่อล่ารู้นะคะคิดอะไรก็สมมาตรปรารถนาทุกประการเพราะเราสัตย์ซื่อในการเฝ้าเดี่ยววลกซีนตโกโฟเรกเซเรกเซขอพระเจ้าเทพระพรลงมาให้ลูกลูกทุกคนที่ฟังย้อนหลังให้ลูกเดือนด้วยนะคะประกาศเซวันนี้ตรงเวลาดีมากลูกวรกาซีโนตโกโฟเรกเซเรกเซให้ทุกคนเห็นพระเจ้าในตัวคุณทุกคนนะคะขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์เถิดเจ้าค่ะที่จัดรายการนี้ขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน กดหัวใจรัวๆให้พระเจ้าค่ะ นะกดหัวใจรัวๆให้พระเจ้าทุกคนและในสดุดีบทที่7ข้อ17ข้าพเจ้าขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าเนื่องด้วยความชอบธรรมของพระองค์ข้าพเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระนามของพระยาเวห์ผู้สูงสุดพระยาเวห์หรือพระเยซูพระเจ้านั่นแหละพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องสรรเสริญทุกวันทุกลมหายใจพี่น้อง Thank Jesus Praise Lord Praise Lord ขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าหน้าแมวมันสรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าช่วยคนให้รอดคนตาบอดก็ให้ได้คนบายก็พูดได้เป็นโรคไรให้ได้ทั้งเพ สรรเสริญพระเจ้าหน้าแมวมาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้านะลูกวิเชียรตรงเวลาดีมากลูกตั้งแต่3คนขึ้นไปพระเจ้าสถิตเห็นไหมอยู่บนหัวแม่เป็นลูกเดือนก็เห็นเมื่อวานลูกเดือนบอกโอ้แม่เห็นชัดเลยว่า <laughs> นะพระเจ้ามาอยู่บนหัวตรงเพงเลยพี่น้องตรงเวลาพระเจ้ามารอตั้งแต่8 โมงนู่นไม่เป็นเห็นนะขอบคุณพระเจ้าน้ำตาไหลเลย พระเยซูทรงอมตะ พระเยซูทรงชนะในโลกลา พระเยซูทรงมีพระเมตตา พระเยซูทรงฤทธากว่าผู้ใด พระเยซูทรงเป็นแสงสว่าง พระเยซูทรงส่องทางชีวิตใหม่ พระเยซูทรงให้ทุกคนเร่งกลับใจ พระเยซูทรงให้ชีพใหม่แก่เราทุกคน พระเยซูผู้ทรงเสียสละ พระเยซูคือพระให้รอดพ้นพระเยซูคือพระเจ้าของเราทุกคนพระเยซูให้รอดพ้นพ้องภัยเอ่ยพระเจ้าแตะแต่เช้า ร้องไห้แต่เช้าเหล่าแล้ววันนี้ ฮาเลลูยา ถ้าพระเจ้าแตะจะร้องไห้พี่น้องฮาเลลูยา เราร้องเพลงบรรเลงโมทนา สุขอุราเหมือนได้อยู่ในสวรรค์ ไม่มีทุกข์มีแต่สุขทุกข์กับกันในทุกวันเสริญเสริญพระเจ้ากองดำกังวานพระเยซูทรงชนะโลกหมดทุกโศกโรคภัยในทุกบ้านขอดำเนินเดินตามพระวิญญาณสุขสำราญมาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาแต่ก่อนชีวิตมืดมิดพบพระคริสต์ชีวิตเปลี่ยนใหม่พระองค์ทรงเจิมโดยไฟกิเลสหมดไปมาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณลูกเทรนการด้วย เพลงใหม่ที่พระเจ้าให้1 เทสะโลนิกาบทที่3ข้อ13เราทุกคนให้ตั้งมั่นในความชอบธรรมขอพระองค์ทรงนำทุกวินาทีบริสุทธิ์ยุติธรรมทรงนำทุกที่ ทรงนำเต็มที่นะให้เต็มที่เลยเต็มล้นเลยนะ 100% นะพรทวีทำความดีไม่มีที่ติรอจนกว่าพระองค์จะมารับเราอาเมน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 ทำความดีไม่มีที่ติ รอจนกว่าพระองค์จะมารับทุกคนนะขึ้นวันนะ อธิษฐานจนน้ำตาไหลทิ้งบาปไปกลับใจเชื่อพระเจ้าพระองค์ทรงเปลื้องโศกเศร้าเชื่อพระเจ้าพบความรอดทุกคนอธิษฐานเหมือนไฟคุกรุ่นสำนึกพระคุณจึงได้เกิดผลสภาพผิดกับจิตกายต้นขอเต็มล้นในพระวิญญาณเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่เฝ้าดูแลร่วมอธิษฐานจนตายชายเป็นสัญญาณเพื่อเดินผ่านเข้าสวรรค์นั้นอาเมนขอบคุณลูกต้นโศกด้วยและขอบคุณลูกธีรการด้วย ลูกๆทุกคนเลยนะที่เฝ้าเดี่ยวเป็นประจำมีวินัยในการเฝ้าเดี่ยวได้มงกุฎสวรรค์ทุกคนลูกอธิษฐานก่อนค่ะ ผู้เจริญเมตตาหน้างามนักอีกวงพักนวลละอองผุดผ่องใสแสนสำราญเบิกบานดวงฤทัยความทุกข์ใดไม่มีมาแผ่วปานยามตื่นหรือหลับก็สบายทั้งกายจิตหากนิมิตเป็นฝันดีทุกสถานจะมีพระเจ้าคุ้มภัยในทุกการสุขสรานท่านปกป้องคุ้มครองกายผู้เจริญเมตตาคราตายแล้วจิตแน่แน่วสู่สวรรค์นั้นจุดหมายให้เร่งภาวนากันเถิดทั้งหญิงชายยังไม่สายก่อนตายให้เร่งทำพระเจ้าให้เร่งทำอธิษฐานอ่านพระคำนำประกาศอย่าให้ขาดพระพรไม่เอาหนึ่งตะลันฝังดินไม่เป็นคริสเตียนวันเดียวคือวันอาทิตย์ต้องเป็นทุกวันแบบนี้มาเฝ้าเดี่ยวตรงเวลาเป๊ะๆทุกวันหน้าน้องเล็กหน้า ขอบใจน้องเล็กด้วยอยู่เพชรบุรีอุตส่าห์ฟังหน้าแล้วก็แชร์ต่อเป็นท่อพระพรด้วย ต้องใจสัตย์ซื่อมือสะอาดถึงได้มงกุฎสวรรค์แบบที่แม่เป็นได้รับนะคะตรงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเฝ้าเดี่ยวตี 2กว่าตี 3กว่าครั้งรอบนึงนะรอบเช้า6 โมงกว่าอีกรอบนึงแล้วก็นี่8 โมงกว่าอีกรอบนึง3 รอบวันนึงนะ ช่วงเช้านี่3 รอบนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทำ ทูตสวรรค์ร่วมกันบรรเลงขอพระพรลงมาทั่วทิศขอพระคริสต์ทรงนำทั่วลาสิ่งชั่วร้ายหายไปในพริบตาพระบิดาทรงช่วยอวยพรชัยฮาเลลูยา สาราเซราเซฮาเลลูยานมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริงขอสิ่งชั่วร้ายหมดไปในนามพระเยซูอาเมน โลกนี้จะมีความสุขเพราะทุกคนมาบำเพ็ญธรรมกันทั่วโลกาพาสุขสันต์จนไปนั้นแหละให้มดให้เม็ดแม่โลกจะแตกแยกเป็นสองเสียงฝ่าผ้าเปรียงลงมาก็อย่าวาดกลัวเพราะไม่ทำชั่วเราทำแต่ดีพระเจ้านี่คุ้มครองหน้าแม่พระเจ้านี่คุ้มครองพระเจ้าคุ้มครองพี่น้องทุกท่านค่ะขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน ให้พระเจ้าคุ้มครองทุกคนนะช่วงนี้พระคำอังกฤษเป็นไทยแปลอธิษฐานก่อนค่ะฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะลูกขอแบ่งปันพระคำที่ได้จากพระองค์ขอพระเจ้าเปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของลูกและลูกทุกคนด้วยเถิดให้เข้าใจว่าพระเจ้าตรัสว่าอะไรพระเจ้าใช้ให้ทำอะไรในแต่ละวันต้องรีบทำเพราะเวลาจะหมดแล้วพระเจ้าจะมารับแล้วนะต้องทำความดีแข่งกับเวลาให้มากที่สุดนะไม่ผิดศีลธรรมกันอีกหันจากบาปจริงๆเพราะพระคำของพระเจ้านั้นมีชีวิตทรงพลานุภาพคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุแม้กระทั่งจิตและวิญญาณข้อต่อและไขกระดูกวินิจฉัยความคิดและท่าทีในใจฉะนั้นพระคำในวันนี้เป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นชีวิตแทงทะลุจิตญาณทุกดวงที่ฟังคลิปนี้เกิดผลร้อยเท่าขึ้นหวันแบบเอโนกทุกคนด้วยเถิดเหมือนกับ144,000 คนด้วยเถิดในวันนี้โอ้พระบิดาขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูอาเมน มัทธิวบทที่12ข้อ32 Anyone who speak the word against the Son of Man เห็นไหมใครที่กล่าวร้ายบุตรมนุษย์นั้น It will be forgiven him ยกโทษให้ได้ But whoever speaks against the Holy Spirit แต่ใครที่ดูหมิ่นลบหลู่กล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์นะ It will not be forgiven him เห็นไหมจะไม่ยกโทษให้นะ พระเจ้าไม่ให้อภัยนะ Either in age or in age to come เห็นไหมทั้งยุคนี้และยุคหน้า ฉะนั้นพี่น้องอย่าว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในแม่เพนใช่ไหม แม่เพน ฟังพระวิญญาณแล้วให้พระวิญญาณชักปากแม่เพนพูดนั่นเอง บางคนว่าโอ้โม้บางคนหาว่าไม่จริง บางคนกล่าวร้ายพระวิญญาณเพที่จริงแม่เพนไม่ได้ไปเรียนที่ไหนนี่ พระเจ้าชักปากชักลิ้นเองนี่แล้วก็พระเจ้าให้พูดนี่พูดตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงนำเห็นไหมถ้าใครลบหลู่ดูหมิ่นพระเจ้ายกโทษให้ไม่ได้ เหมือนกับพระเจ้าทรงนำอาจารย์อัธยาปเนี้ยเราต้องเชื่อฟัง พระเจ้าทรงนำอาจารย์ไพโรจน์อาจารย์วุฒิชัยอาจารย์ฟูอาจารย์ ปราโมทนะหลายอาจารย์ด้วยกันที่ว่าสอนไม่เป็นมานั้นนะไม่เป็นต้องฟังเห็นไหมอาจารย์หมอวรุณวันนี้เราต้องฟังพี่น้องนะอาจารย์คนอื่นไม่รู้แต่อาจารย์เหล่านี้ทั้ง 4-5 ท่านเนี้ยต้องฟังพี่น้อง เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมผู้ใดผู้นั้นเป็นบุตรของพระเจ้าเดี๋ยวเราได้เรียน ผู้ใดกล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะต้องเศร้าแน่นอนทั้งยุคนี้และยุคหน้าไม่ทรงให้อภัยในทุกกาลเวลาขอจงอย่ากล่าวร้ายลบหลู่พระวิญญาณของพระเจ้านะพี่น้องฉะนั้นกล่าวลบหลู่ไม่ได้เลยพี่น้องนะทีนี้ลูกาบทที่12ข้อ10ก็เหมือนกันผู้ใดจะกล่าวร้ายบุตรมนุษย์โปรดยกโทษให้ได้แต่ผู้ใดกล่าวร้ายหมิ่นประมาทพระวิญญาณบริสุทธิ์ยกโทษให้ไม่ได้เห็นไหม นะ ลูกาบทที่12กับข้อ10นะและมัทธิวบทที่12ข้อ32เหมือนกันเลยพี่น้องนะเหมือนกันเลยผู้ใดกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ก็ยกโทษได้แต่ผู้ใดกล่าวร้ายหมิ่นประมาทพระวิญญาณจะยกโทษนั้นไม่ได้ในทุกการอย่าดูหมิ่นพระวิญญาณทุกการเอ้ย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 ฉะนั้นไปดูหมิ่นไม่ได้พระวิญญาณอยู่ที่น้องเล็กพระวิญญาณอยู่ที่ลูกต้นโศกพระวิญญาณอยู่ที่ลูกเดือนนะลูกเดือนก็พูดภาษาแปลกๆได้แล้วก็อธิษฐานเสร็จมีพระเจ้าเห็นพระเจ้าชัดเดะเลยเมื่อวานก็ถ่ายรูปมาให้ดูนั่นแหละ ตัวจริงเสียงจริงแหละนะแล้วก็ลูกอภิญญาเป็นเนี้ยนะพูดภาษาแปลกๆได้เพราะไม่เป็นวางมือให้ในนามพระเยซูแล้วก็พูดภาษาแปลกๆได้นั่นแหละเสร็จแล้วนั่นแหละอย่าลบหลู่เพราะพระวิญญาณทรงนำเขาแล้วตอนนี้เขาประกาศคนมารับเชื่อได้มากมายเห็นไหมเล่า1 ยอห์นบทที่5ข้อ18 We know that whoever is born of God does not sin เห็นไหม เราทั้งหลายรู้แล้วว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าทำบาปไม่ได้เลยทำบาปไม่ได้ ใครที่ทำบาปอยู่นั่นแสดงไม่ใช่แล้ว มาจากมารแล้ว มาจากเนื้อหนังแล้ว ฉะนั้นพระเจ้าเอาเนื้อหนังตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว ใครถูกตรึงแล้วนั่นแหละจะเป็นเหมือนพระเจ้าทุกอิริยาบถนะคะ But he no has been born of God keep himself and the wicked one does not touch him เห็นไหม แล้วแต่พระบุตรของพระเจ้าได้ทรงควบคุมคุ้มครองรักษาเขาและมารร้ายไม่กล้าแตะต้องถ้านั้นใครเป็นบุตรของพระเจ้า ผีมารจะไม่มายุ่งนะพี่น้อง ถ้าเป็นบุตรของพระเจ้า100%นะผีมารเห็นก็กลัวแล้ว เพราะเห็นพระเจ้าอยู่ในตัวท่าน เหมือนเห็นพระเจ้าอยู่ในตัวแป้มเป็นให้ผีมารก็ถอยแล้ว เหมือนเห็นพระเจ้าอยู่ในตัวของลูกเดือนลูกดาวนะ พระเจ้าก็ อยู่ปกครองวันนี้ นี่คุ้มวันนี้เหมือนไข่ในหินเลยไม่เป็นเห็น แสงพระเจ้านี่เว็บปั๊บเว็บปั๊บเว็บปั๊บตลอดเลย เหมือนแสงของพระเจ้าอยู่ที่ไม่เป็นตลอดเลยพอผีเห็นก็โอ้กลัวปันนั้นแน่นึกออกไหม คนทั้งหลายที่เกิดจากพระเจ้าทุกค่ำเช้าจะเลิกทำบาปทั้งหมด พระบุตรของพระเจ้า คือพระเยซูจะคุ้มครองรักษาไม่มีโปรดมารทั้งหมดไม่กล้ามาแตะต้องทั้งผองเอ้ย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 ฉะนั้นให้พระเยซูอยู่ในร่างตา พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตในร่างตาเต็มเม็ดเต็มหน่วยตาให้ติดเหมือนกาวกาช้างตาไม่เป็นเห็นนี่ไม่โดนโควิดก็ไม่โดนโควิดมา10โควิดก็ไม่โดน แต่บางคนติดไม่จริง ติดขี้หกกัน โดนเพพี่น้อง โดนทั้งคริสตจักรก็มีปิดคริสตจักรเลยว่างไปนั่นแหละพี่น้องไม่จริง ถ้าพี่น้องจริงจะไม่โดน อย่าให้โดนพอโดนพังนะวันนั้นไม่เป็นเคยบอกตั้งหลายครั้งแล้วเอาต่างโทนจากคนที่ติดโควิดนั้นรับปุ๊บนะเหมือนไฟช็อตนั่นแหละพี่น้องช็อตแค่นี้เอง แล้วพระเจ้าปัดพึดเดียวให้เลยว่างไปนั่นแหละต้องติดสนิทจริงๆแล้วจะรู้พระเจ้าจะบอกถูกเอียบทจะบอกถูกคำพูดลูกนั้นเขาติดโควิดอยู่ลูกนั้นอย่าเข้าแขลูกนั้นขับไปทางนั้นไม่ได้ลูกขับรถทางนั้นไม่ได้อันตรายลูกอยากหัวมาทางนี้นะฟังเสียงพระเจ้าให้เป็น1 ยอห์นบทที่5ข้อ19 We know that we are of God and the one who world lie under the sway sway แปลว่าอำนาจนะ of the wicked one อำนาจของมารผีร้าย เราทั้งหลายรู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าใช่ไหมเราก็พบความสว่างใช่ไหมจริงไหมแต่ชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อำนาจของมารร้าย ฉะนั้นก็มีโกรธโลภหลงก็มีการทะเลาะกันด่ากันเห็นไหมเมื่อวานก็เลือดสาดกันใช่ไหม เอาไอ้อะไรไฟเผากันใช่ไหม นั่นแหละกลางเมืองเลยวางไปนั่นแหละเขายังมีมารอยู่พี่น้องเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วเราอย่าไปร่วมนะไปร่วมชุมนุมอย่างไม่เอาไปร่วมยกไม้ยกมืออะไรไม่เอาเพพี่น้องเอาทางพระเจ้านะทางสันติสุขนี่ทางสันติภาพเนี่ยพระเจ้ามาเปลี่ยนโลกนี้เป็นแดนสวรรค์นี่ไม่ใช่แดนสวรรค์ถ้ารบกันทะเลาะกันฆ่ากันแย่งสีแย่งอำนาจแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่พิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่ไม่ใช่ทางพระเจ้าทางพระเจ้าคือไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข็นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหองไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีทำความดีอย่างเดียวแข่งกับเวลาไปเบื้องหวันอย่างเดียวมองที่พระเจ้าโน่พระเจ้าให้ทำอะไร นะไม่ใช่พระเจ้ามาให้เลาะกันไม่เอาไม่หลอกันให้รักกันพระเจ้าคือความรักนึกออกไหม เราเกิดจากพระเจ้าทุกค่ำเช้าเดินทางสว่างแต่ชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ในอำนาจของผีมารร้ายทุกทางมารทุกอย่างครอบครองเขาเงาตามตัวคนชั่วเอ่ยฉะนั้น อย่าชั่วอย่าไปตามมารอย่าไปตามผีมารเด็ดขาดพี่น้องพังเพนะลูกพระเจ้าต้องตามพระวิญญาณทรงนำขอบคุณพระเจ้าก่อนสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นโลกผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดในโลกวันนี้ลูกขอสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์เพคะ วันนี้ ลูกจะน้อมนำพระคำไปปฏิบัติอย่างเคร่งครัดและแชร์ต่อเป็นทอดพระพรวันนี้ทำให้ทราบว่าผู้ใดกล่าวร้ายบุตรมนุษย์ยกโทษให้ได้แต่กล่าวร้ายพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่อยู่ในตัวแม่เป็นหรือในตัวธรรมิกชนของพระเจ้าทั้งหมดในโลกนี้ไม่ได้ยกโทษไม่ได้ทั้งยุคนี้และยุคหน้านะถ้าทางโลกว่าทั้งชาตินี้และชาติหน้าและนะแต่ถ้าทางพระเจ้าว่าทั้งยุคนี้และยุคหน้าเพราะไม่มีชาตินะไม่ต้องตายอีกไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกของพระเจ้าอะตายหนเดียวนี้แหละแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้าเลยถ้าทำดีนะถ้าทำไม่ดีก็ตกบึงไฟ เราทั้งหลายที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ทำบาปอีกเลยพระบุตรคือพระเยซูจะคุ้มครองผีมารร้ายไม่อาจมาแตะต้องมาราวีได้อีกอาเมนฮาเลลูยาเราทั้งหลายเกิดจากพระเจ้าเดินทางบริสุทธิ์เดินทางสว่างแต่ชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อำนาจของผีมารร้ายทั้งสิ้นทุกวี่ทุกวัน เราช่วยชาวโลกให้พบพระเจ้ากันเถิดให้พบพ้นอำนาจผีมารซาตานทุกอย่างให้พ้นให้หลุดพ้นนั่นเอง นะให้หลุดพ้นกันเถิดนะขอทุกวันขอทุกวันเราก็หลุดพ้นแล้วเพราะปากศักดิ์สิทธิ์แล้ว นะเพราะปากศักดิ์สิทธิ์หมายถึงคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผลขอการรับใช้ในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนจงถึงแก่ญาติมิตรสนิทชนให้ทุกคนเหล่าหมู่ชนในโลกาให้เดินทางสว่างของพระเจ้าทุกค่ำเช้าอ่านพระคำทำตามงามทั่วล่าเพราะทุกชีวีที่เกิดมาต้องมรณาถูกพิพากษาไม่พ้นกรรมที่ทำไว้ใครทำดีได้ขึ้นสวรรค์ไม่เป็นไปเห็นกระตาสองหน่วยนี้ถึงมาบอกทุกวันบางคนหัวเราะกับตายไม่เป็นไรพระเจ้าให้ประกาศเรื่อย นะใครทำชั่วลงบึงไฟนรกร้องเหยงเหยงอย่างเงี้ยนะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยไม่ทันแล้วนะให้พระเจ้าช่วยอย่างเดียว และใครที่ทำทั้งดีทั้งชั่วต้องถูกพักไว้เพื่อรอการพิพากษาฉะนั้นขอทำความดีอย่างเดียวนะคะบริสุทธิ์ อย่าให้มีที่ตินะรอจนกว่าพระเจ้าเสด็จมารับเราทุกคนขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน แล้ว พระเจ้าให้ระวังนะพวกแขกขาวนั่นมาเดินเดินเดินดูดวงแม่งแมงดูดวงแม่งแมงดูดวงแม่งแมงระวังไปดูดวงพวกเราคริสเตียนและไม่ดูดวงนะไปดูดวงเสร็จแล้วพามือปุ๊บนะต้องถอดสร้อยให้เขาเลยเมื่อวานเนี่ยมาเดินตามตลาดนะดูดวงแม่งแม่งดูดวงแม่งแม่งนะไม่ดูพวกเราไม่ดูนะเนี่ยข่าวต้องรีบบอกแล้วข่าวที่ว่าให้กดไทยดีดีเจอะไรนั่นนะ นั่นนะกดไทยนั่นนะ โกหกนะ แล้วก็ข่าวที่ว่าให้เราคลิกไปก็ไม่คลิกข่าวที่ให้เราโอนก็ไม่โอนนะข่าวมาทุกวันนะพี่น้องสิ่งหลอกลวงในโลกนี้นะขอพระเจ้าเอาขอตาพระเจ้าเอาแล้วไม่โดนหลอกแล้วไม่อยากได้ของเพื่อนเราไม่โดนหลอกนะไม่ตาขาวนั่นเองนะภาษาใต้ว่าไม่ย่าได้ของใครนะย่าพบพระเจ้าย่าเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าอย่างเดียวนะพระองค์ทรงอยู่กับใครทำสิ่งใดก็ชนะทุกอย่างพระองค์ทรงเจิมเสริมสร้างให้งานทุกอย่าง perfect บริบูรณ์ขอพระเจ้าสถิตนั่นเองแล้วเราชนะทุกอย่างนะคะขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมน YouTube เอาแค่นี้ก่อนหน้า